สวัสดีพี่น้องทาง YouTube บาส ปัทมนันท์ Channel ครับผม ตอนนี้เรามาถึงหน้างานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงหน้างานแล้วอยู่ที่ศรีสะเกษ
มีสิเก
ศรีสะเกษนะครับมาสำหรับ
เออ
ท่านใดที่ยังคิดถึงนางเอกคนเดิมก็ขอเย็นนี้เรียนเชิญ เรียนเชิญโรงเรียนยังเกาะ
บ้านมะรู
เออมะมะมะลู
น้องมะรู
น้องมาลูนะครับ พี่น้องครับผู้ใดสิมา Happy Birthday น้องบาสก็ เรียนเชิญ ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ฉันปวดเยี่ยว
เออไปห้องน้ำห้องค่า นะฮะ แล้วเราจะสำรวจหลังเวทีไปเลยนะฮะ ก่อนอื่นครับฝากพี่น้อง อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube นะฮะตอนนี้เราคลิปที่สี่ของปีแล้วมั้ง นะครับเพราะว่าเราไม่ลงเลยนะครับย้อน
ไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะ
ภารกิจค้ามีลูก
ขาลูก
ค้าลูกค้าเต้ากันเลยอันนี้นะครับ ไปเอานะครับ
ไม่ใช่ละของน้ำ
อ่า ห้องน้ำห้องหลังวันนี้อยู่โรงเรียนก็ห้องน้ำโรงเรียน นะครับ อือหือ นี่ไงมัน อืม หลายคนกะ หลายคนกับท่านในล่างหนาก็มี
อย่าว่าค่ะ
ผู้บังหันได้ยังไป ผู้บังหันได้ อ่า ห้องน้ำไม่ใส่ ห้องน้ำห้องน้ำเดินตามหาห้องน้ำ
นี่ก็นี่ ตรงนี้ก็นี่ คุณทั้งคุณอันนี้มันเป็นศูนย์เล็กๆของน้ำยี่ใส่
อืมไปถามหมอลำคนหนึ่งห้องน้ำไม่ใส่ นี่ครับนี่ครับ
โอ้ทั้งคุณ
อ่า ไผแน่เนี่ยเนี่ย
น้องแกนน้องแกน
โอ้ยน้องจุนคือบ่นลบลิปสติกให้เพิ่นได้ไหมจุ้ยเฉียวไหม <laughs> เออ ในรถบัสใหม่นะครับสีเหลือง
พอหลังหมอลำ
บัสสีเหลือง
หมอลำก็ตื่นแล้ว
อืม อันนี้รถบัสสีเหลือง
หมอลำ โอ้ยไปหาหมอลำแน่พุ่นเหรอ
หมอลำตื่นแล้วแม่พญาตื่นแล้ว
แม่พญา
นี่ครับ นี่ อันนี้บอสดีม
เอานั่นเด็กของน้ำทั้งหลังเนี่ย
มันต้องเข้าไปทั้งพี่เมีย
ทั้งหลังจะไม่เกี่ยว
ทั้งผุนกับแมนผุนทั้งผุนกับแมน
ของน้ำเนี่ย
เออไปมันยางลอยไปยางพุ่นไป ภารกิจตามมาห้องน้ำครับ อืม
เงียว
ภารกิจตามหาห้องน้ำ นะครับ สวัสดีครับไอ้ นี่นะครับ นี่คือหลังเวทีของเราวันนี้เดินสนามฟุตบอลกว้าง กว้างมากนะครับกว้างมากเลยนะฮะ นี่ กว้างขวางนะครับ หลังเวทีของเรานะครับ
เนี่ยสไลเดอร์
หอดสไลเดอร์ โรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนมะลู นะครับ โรงเรียนมะลู เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย นะครับทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยวันนี้นะครับ โอ้ห้างหายเป็นปีเนาะกับคลิป
กับคลิปลงยูทูบ
คลิปลงยูทูบ
ห่างหายไปเป็นปี
ห่างหายเป็นปีเพราะว่าเรา มีน้องนะครับก็เลยบ่ได้ถ่าย
เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตนะคะ น้องปอเช่ให้พี่น้องทางอ่า
อืมแมนแมนแมน
YouTube ได้เบิ่งด้วยค่ะฝากเอ็นดูน้องปอเช่คุณากรด้วยนะคะ
แมนแมนแมน นะครับ
ทุกๆท่านค่ะ
อ่าเพราะว่าเรากำลังเริ่ม ทุกๆช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กก็ดี
ทุกๆช่องทางบ่ว่าจะเป็นบ่ว่าจะเป็นคลิปเลี้ยวเนาะอ่า แต่ว่าช่วงนี้ก็สิคลิปเลี้ยว
อืม
นะคะ
อืม
อ่าบอสบุ๊กบอสบุ๊ก
เออ
เออ
น่าบูดบึ้งตึงอยู่ <laughs> นี่ครับนี่หลังเวทีก็จะประมาณนี้คิดพ่อสมัยอัน พากันนั่งเต้นได้กี่เนาะ
อืม
คิดพ่อสมัยพากันนั่งเต้นกลางยังไป
พากันกลางเต้นกลางหยังเนาะ เอามาหน่อยผู้ใดนั่นน่ะมอหน่อยโอ
ไปโอ
นี่พวกนี้น่ะ
นี่นะครับ นี่คือบ้านหลังที่สองของพี่ยอดนะครับ
สวัสดีครับ
บ้านหลังที่สองที่ทุกคนต้องมีบ้านนะ
ต้องมีเต้นด้วยครับบ่ซั่นบ่ได้เด้
ต้องมีเต็นท์ แมนครับต้องมีเต็นท์หมองมีหมองยุง
หมอกลงหมอกลง
อืมหมองอยู่หมองเศร้า พอสิแจ้ง
ซักของก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมพอสิแจ้งนี่แหละครับ คนลงคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยชีวิตหมอลำนี่เห็นแต่อยู่ทั้งเวทีสวยหรู
งามมาสั่น
เออบัดพอเบิ่งหลังฮ้านนี่ตีนมองลอกอยู่ผู้ใดก็ได้ <laughs> เออ
เมื่อใด เมื่อใดขี้ฝุ่นเนี่ยแห้งเจ็บเลยพี่น้อง
เออแม่นครับแฮงจังแฮงจังเอาสู้ๆครับทีมงานเฮาสู้ๆทุกคนสู้ๆทุกคน
ชื่อหยังนี่
อืม
ฮะโอ้
อืม อืม
ทองดี
ทองดี
ทองดีพะนะอีทองดี
เอ้ย ทองดี หน้ามันก็เป็นแต่สั่งแท้เนาะ
แม่นหมาบ้านบ่นี่ อ่า
ในโรงเรียน
เอามันมาแบบใด
แต่ว่าแต่ว่าหนาหนามันพันหมาอย่างบ่เป็นแปลกๆอืมนั่นผสมครับ
มันต้องผสม
น้องเออน้องทองดี
โอ้ยไปแต่ให้ด้วยนี่ให้บ่นี่
ง่ายดอก
บ่ให้ดอกนี่
บางแก้ว บางแก้วโดยพื้นฐานมันก็ต้องให้อยู่แล้วครับ
แต่ว่าอ้วนอ้วนวะ
อืม
เออผู้ใดอันเบียร์มัน
อืมนะ
คือจังก็บอกอันนั้นล่ะบอกหยังเกาะของห้องน่ะแหม่
บรรยากาศบรรยากาศ เฮ้ย
หมาแหม่
จูดี้
บ่แม่น ที่อันบอกอัน ลูกอีอันนี้แม่กระต่ายบ้างหันน่ะ ท้องถือเขาเบียร์มาบอกลีโวอ่ะ
รีโวรีโวบักรีโวมันป่วย
บอกลีโวท้องป่วย ที่แรกนอนซึม
อืม
ตื่นมาเสาพานอนแข็งแกเด
อืม
ท้องดีพะนะ แม่นเออ
อืม เออ
ทองดี น้องทองดี
อืม น้องทองดี
คือทองทิพย์
อืม อืม
จี้ลูก จนได้เขาก็เหยียบ
หนาเป็นจะสั่งเนาะ
อืม
หนาไปสั่ง แก้กันยังสั่ง เพราะว่าโดนเตือน
โอ้โห โดนเติบแล้ว
เมื่อคืนเรียนยุอำนาจ
เมื่อคืนเล่นอยู่อำนาจ
เมื่อคืนเรียนยุลืออำนาจ ลืออำนาจลอยก็โล
ลอยก็รู้ อืม
เวทีเรากำลังขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับอ่า กำลังขึ้นโครงเสร็จแล้วกำลัง เตรียมตัวนะครับกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ อย่าลืมครับเย็นนี้เจอกันนะครับทุกคนครับ เย็นนี้เจอกันนะครับเย็นนี้เจอกัน
เจอกับน้องทองดีด้วยนะคะ
<laughs> เย็นนี้เจอกันนะครับทุกคนครับ